คุณกำลังอยู่กับไทบ้านบันเทิงโชว์ บางวันเลาะ บางวันก็ไม่เลาะ วันนี้พาเพื่อนเลาะมาเจอต้นพะยอม คนอีสานบ้านข่อยก็เอิ้นว่าต้นขะยอม ต้นขะยอมพุ่นนะ ต้นพะยอม ต้นเบิ้ลใหญ่เบิ่มเทิ่มเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ที่ป่าบ้านหนองเมย ติดกับบ้านหนองสมอน ตำบลเมืองหลวง อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ แต่ก่อนอยู่นาข่อยก็มีได้นี่ต้นแบบนี้ ต้นพะยอม แต่ต้นมันสิเตี้ยกว่านี้พี่น้อง คนเฒ่าคนแก่เพิ่นก็สิมาปอกเอาเปลือกมันไปกินกับหมากเนาะ ไปหย่ำ ไปตำใส่หมากว่าซั่นเถาะ ป๊าดติโธ่ กลิ่นหอมยวนยั่ว กลิ่นหอมจนวีนหัวเลยค่ะ คนที่แพ้กลิ่นก็คือแพ้นะ คนที่บ่แพ้ก็คือหอมแฮง ตอนนี้รู้สึกหอมแฮงหอมมาก จะก้าวเท้าลงไปก็กลัวๆนะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ แถบนี้คือมันเป็นป่าน่ะ outdoor outdoor อู้ เป็นตามา นี่ เป็นตามาปูสาดปูเสื่อนอนค่ะเพื่อนๆ ดูสิ นี่ป่าบ้านหนองเมยอ่ะ ฝั่งด้านนู้นก็เป็นโนนแถลง อันนี้ก็จะเป็นบ้านหนองสมอนเนาะ นี่ถนนก็อยู่ตรงนี้เลย ขี่รถมาซื้อส้มตำเมื่อกี้เนี่ย มองเข้ามาเห็นแบบป๊าด หนึ่ง สอง สาม สามต้นเรียงกันสวย ขอให้นางอยู่แบบนี้นานๆนะ ต้นไม้สวยๆหายากแบบนี้ส่วนใหญ่อะ อยู่ไม่นานแต่สมัยนี้เขาจะขุดเอาไปขายกัน นู่นจะไปอยู่ในบ้านคนร่ำคนรวยกันนู่นแหละ ต้นพะยอมอะ ป๊าด หอมแบบหวาน หอมหวานอ่ะ โอ้ย นี่เด้อ ให้เพื่อนๆได้ยินเสียงนกเขานกกาเหว่าร้องเนาะ เข้าไปถ่ายใกล้ๆอีกนิดนึง พยอมบ้านนา กลิ่นหอมมาก หอมยั่วยวนมากจ้า